บทที่ 3446 ในเวลานี้หลิวอยู่เยี่ยนยังพูดกับหยางเฉินด้วยว่า พี่หยางคุณชมเกินไปแล้ว ฉันแค่ติดตามครอบครัวของฉัน และเรียนรู้ทักษะทางการแพทย์เล็กน้อย ฉันทำได้แค่ต้มยาธรรมดายาธรรมดาเท่านั้น ฉันหวังว่ายาเหล่านี้จะทำให้คุณหายเร็วขึ้น เมื่อเห็นหลิวอยู่เยี่ยนพูดหยางเฉินก็เลยไม่ถามอะไรอีก และหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความขอบคุณ หยางเฉินรู้สึกโชคดีที่พี่น้องคู่นี้ช่วยชีวิตเขาไว้ พวกเขายังรู้เกี่ยวกับยาอยู่บ้าง และสามารถให้ยารักษาโรคแก่เขาได้ ถ้ามีคนอื่นช่วยเขาไว้ก็คงได้ แต่มองหน้ากันและทำอะไรไม่ถูก ทันใดนั้น หลิวหยูหางก็วิ่งไปด้านข้างหยิบฉมวก และตะกร้าปลาขึ้นมาและพูดกับหลิวหยูเยี่ยนและหยางเฉินว่า พี่สาว พี่ดูแลพี่เฉินสักพัก ผมจะไปจับปลาแล้วเอามาให้พี่เฉิน หลิวหยูเยี่ยนไม่ได้หยุดเขาเห็นได้ชัดว่าเธอคุ้นเคยกับมันแล้ว เธอแค่เตือนว่า ระวังตัวด้วยนะ ตอนไปที่แม่น้ำ อย่ากังวลนะ พี่สาวผมเข้าใจ เสียงของหลิวหยูหางค่อยๆเงียบลง และเขาก็วิ่งออกไปที่ประตูแล้ว ในเวลานี้เหลือเพียงหยางเฉินและหลิวหยูเยี่ยนเท่านั้นในห้อง ใบหน้าสวยของหลิวหยูเยี่ยนแดงก่ำทันที และบรรยากาศก็เริ่มอึดอัดเล็กน้อย หยางเฉินมองดูก็รู้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่นางอยู่ตามลำพังกับผู้ชายที่ไม่ใช่น้องชายของเธอ ดังนั้นเธอจึงดูเขินอายมากในตอนนี้ หยางเฉินเคยชินกับมันแล้ว เขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อหลิวหยูเยี่ยน เมื่อกี้นี้หลิวหยูเยี่ยนบอกว่าเธอได้เรียนรู้ทักษะทางการแพทย์จากครอบครัวของเธอ ดังนั้นหยางเฉินจึงถามอย่างไม่ใส่ใจว่า แล้วครอบครัวของคุณล่ะ พวกเขาออกไปเก็บสมุนไพรกันหรือเปล่า จากน้ำยาสมุนไพรที่คุณต้มจะเห็นได้ว่าทักษะทางการแพทย์ของครอบครัวคุณต้องก้าวหน้ามากแน่ๆ ทันทีที่หยางเฉินพูดแบบนี้ ความเขินอายบนใบหน้าของหลิวหยูเยี่ยนก็หายไปทันที และในขณะเดียวกันร่องรอยของความเศร้าก็ปรากฏขึ้นในส่วนลึกของดวงตาของเธอ แม้ว่าเธอจะซ่อนมันได้ดี แต่ก็ยังหนีไม่พ้นสายตาของหยางเฉิน หลิวหยูเยี่ยนอธิบายว่า เมื่อแม่ตั้งครรภ์เสี่ยวหางพ่อปู่ย่าตายายก็ถูกฆ่าตาย เมื่อได้ยินเช่นนี้หยางเฉินก็ตกใจเช่นกัน จากความเศร้าในดวงตาของหลิวหยูเยี่ยนเมื่อเธอเอ่ยถึงครอบครัวของเธอก่อนหน้านี้ หยางเฉินก็คิดแล้วว่าครอบครัวของพวกเขาอาจจะจากไปเป็นเวลานานแล้ว อย่างไรก็ตามหยางเฉินคิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆทั้งการเกิดแก่เจ็บตายหรืออุบัติเหตุ แต่เขาไม่เคยคิดว่าพวกเขาจะถูกฆ่าเลย เพราะความใจดีของหลิวหยูเยี่ยนและน้องชายของเธอ หยางเฉินจึงบอกได้ว่าสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาไม่มีวันเป็นคนชั่วร้ายได้ ความใจดีนี้มาจากสายเลือดของพวกเขา ราวกับว่าสืบทอดกันมาดังนั้น สมาชิกในครอบครัวของเธอจึงต้องเป็นคนใจดีและเป็นมิตร แต่บุคคลประเภทนั้นในสถานการณ์ปกติย่อมไม่ทำให้ผู้อื่นขุ่นเคืองได้ง่าย แล้วจะให้เขาถูกฆ่าได้อย่างไรล่ะ หยางเฉินถามอย่างไม่รู้ตัวว่าใครฆ่าเขา ในขณะนี้รัศมีเย็นชาจากหยางเฉินก็แผ่ออกมาอีกครั้ง หยางเฉินรู้สึกทุกข์ใจมาก เมื่อรู้ว่าครอบครัวของหญิงสาวที่ใจดีเช่นนี้ถูกฆ่าตาย และเขาตัดสินใจในใจลึกๆว่า หลังจากที่อาการบาดเจ็บของเขาหายดีแล้ว เขาจะช่วยหลิวอยู่เยี่ยนแก้แค้น เนื่องจากเป็นคู่พี่น้องที่มีน้ำใจมาก พวกเขาจึงไม่มีความสามารถที่จะล้างแค้นให้ครอบครัวได้ ดวงตาที่สวยงามของหลิวอยู่เยี่ยนเปลี่ยนเป็นสีแดง เธอส่ายหัวและพูดว่า ฉันไม่รู้ ฉันได้ยินมาแค่ว่าคนเหล่านั้นเป็นบุคคลสำคัญในโลกบูโบราณ พวกเขามีภูมิหลังที่แข็งแกร่งมาก และไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดา อย่างพวกเราในหุบเขายาสวรรค์จะต่อกรได้ ในเวลานั้นมีคนจำนวนมากถูกฆ่ารวมทั้งพ่อและปู่ย่าของฉันด้วย มีคนเล่ากันว่าคนเหล่านี้ล้วนเชี่ยวชาญในด้านการแพทย์ในหุบเขายาสวรรค์ และมีใบสั่งยาที่สามารถรักษาความเยาว์วัยไว้ได้ตลอดไป คนเหล่านั้นฆ่าทุกคนเพียงเพื่อต้องการใบสั่งยาเหล่านั้น ในเวลานั้นแม่ที่ตั้งครรภ์ของฉันพาฉันไปที่ภูเขาเพื่อเก็บสมุนไพร ดังนั้นเราจึงหนีจากการสังหารหมู่ได้ บทที่ 3447 ยิ่งหยางเฉินฟังคำพูดของหลิวอยู่เยี่ยนมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งตกตะลึงมากขึ้นเท่านั้น หยางเฉินเคยได้ยินเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการรักษาความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์ และเขายังรู้ด้วยว่าด้วยความช่วยเหลือของสมุนไพรบางชนิด และเทคนิคลับ ก็สามารถรักษาความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์ได้ชั่วระยะเวลาสั้นๆ หยางเฉินไม่คาดคิดว่าในภูเขาลึกแห่งนี้จะมีปรมาจารย์มากมายขนาดนี้ พวกเขามีสูตรลับในการเป็นหนุ่มเป็นสาวชั่วนิรันดร์ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีความสามารถบางอย่าง ในชั่วขณะหนึ่งหยางเฉินรู้สึกว่าหุบเขายาสวรรค์แห่งนี้ไม่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยมังกรที่ซ่อนอยู่และเสือหมอบแมวเซาสำหรับบุคคลสำคัญในโลกบูโบราณที่หลิวอยู่เยี่ยนกล่าวถึงมีบุคคลสำคัญหลายคนปรากฏขึ้นในใจของหยางเฉินทันทีคนที่เขาคิดได้คืออู่ซงป้า เกาเจิ้งชางและคนอื่นๆ รวมทั้งเจ้าเมืองต่างๆ หัวหน้าตระกูลและผู้อาวุโส โดยทั่วไปแล้วผู้ที่ต้องการคงความอ่อนเยาว์ไว้ตลอดไปมักเป็นผู้ที่มีระดับวิถีบู๊สูงส่ง หยางเฉินขมวดคิ้วเขาไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนฆ่าญาติของหลิวอยู่เยี่ยน เขากังวลว่าจะเป็นอู่ซงป้าและเหอชิงหลง ท้ายที่สุดแล้วสองคนนั้นก็เคยเป็นบุคคลสำคัญในโลกบูโบราณในตอนนั้น แต่ตอนนี้พวกเขาและตัวเขาเองก็มีมิตรภาพที่เป็นความเป็นความตายร่วมกันอันดับหนึ่ง และหลิวอยู่เยี่ยนก็เป็นผู้ช่วยชีวิตของเขาแล้ว ถ้าเป็นสองคนนั้นหยางเฉินไม่รู้จริงๆว่าจะเผชิญหน้ากับหลิวอยู่เยี่ยนอย่างไร หยางเฉินคิดกับตัวเองว่าถ้าศัตรูคือเกาเจิ้งชางและไอ้สาระเลวพวกนั้นการจัดการกับพวกมันคงง่ายกว่ามาก เพราะยังไงพวกมันก็เป็นศัตรูของเขาเหมือนกัน และไม่ช้าก็เร็วเขาก็ต้องฆ่าพวกมันด้วยมือของเขาเอง เมื่อเห็นหยางเฉินครุ่นคิดอยู่ลึกๆ หลิวอยู่เยี่ยนก็ถามด้วยความสับสน คุณเป็นอะไรไป หยางเฉินส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่มีอะไร ผมแค่สงสัยว่าพวกเขาเป็นศัตรูของผมหรือเปล่า จากนั้นหยางเฉินก็พูดต่อแล้วแม่ของคุณล่ะ หลิวอยู่เยี่ยนเคยกล่าวว่าแม่ของเธอหนีไปกับเธอในตอนนั้น แต่หยางเฉินอยู่ที่นี่ก็นานแล้วและไม่ได้พบเห็นใครเลย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อดูจากกระท่อมมุงจากเล็กๆโทรมๆนี้แล้ว ก็ดูไม่เหมือนว่าจะมีคนอื่นอาศัยอยู่ที่นี่นอกจากน้องชายและพี่สาวคนนี้ ในห้องเล็กๆหยางเฉินยังคงนอนหลับอยู่บนเตียงของหลิวอยู่เยี่ยน มีม่านเล็กๆอยู่ตรงกลางห้องและเห็นได้ชัดว่านี่คือเตียงของเธอ หลิวอยู่เยี่ยนมีสีหน้าขมขื่นและถอนหายใจ อธิบายว่าแม่ของเธอเสียชีวิตด้วยโรคร้ายเมื่อหลิวอยู่หาง อายุได้3 ขวบทำให้พี่น้องทั้งสองต้องพึ่งพากันและกัน หลังจากได้ยินเรื่องราวชีวิตของหลิวอยู่เยี่ยน หยางเฉินก็รู้สึกทุกข์ใจเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่เธอจะเลี้ยงดูน้องชายเพียงลำพังในสถานที่เช่นนี้ หยางเฉินแสดงปฏิกิริยาออกมาในตอนนี้ เขาหุนหันพลันแล่นเล็กน้อย เขาคิดที่จะขอบคุณพี่น้องคู่นี้ ดังนั้นเขาจึงถามคำถามมากมาย เขาพูดอย่างรีบร้อนว่า ผมขอโทษที่ทำให้บาดแผลในใจของคุณต้องเจ็บอีกครั้ง หลิวอยู่เยี่ยนยิ้มอย่างอ่อนโยน และกล่าวว่า ไม่เป็นไรฉันชินแล้วเรื่องต่างๆเกิดขึ้นแล้ว และฉันก็ทำได้แค่ยอมรับความจริง ในขณะนี้หยางเฉินมองพี่น้องคู่นี้เป็นสมาชิกในครอบครัวในใจของเขาอย่างเต็มที่ และมุ่งมั่นที่จะปกป้องพวกเขามากขึ้น จากนั้นหยางเฉินก็ถามหลิวอยู่เยี่ยนเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุบเขายาสวรรค์แห่งนี้ ในไม่ช้าจากการบรรยายของหลิวอยู่เยี่ยนหยางเฉินก็เข้าใจ หลิวอยู่เยี่ยนกล่าวว่าคนรุ่นเก่ากล่าวว่าหุบเขายาสวรรค์นั้นไม่เป็นส่วนหนึ่งของโลกบูโบราณ และที่ตั้งของหุบเขานี้อยู่ใกล้กับจุดบรรจบ ระหว่างเมืองใหญ่สองเมือง คือเมืองซวนหวู่และเมืองหงไฟบนภูเขาที่ลึก ผู้คนในหุบเขายาทำมาหากินด้วยการปลูกและขายสมุนไพรจากรุ่นสู่รุ่น เป็นครั้งคราวที่ผู้คนจากโลกบูโบราณจะมาซื้อสมุนไพร และพวกเขายังนำเสื้อผ้าและอาหารมาแลกเปลี่ยนด้วย ในหุบเขายาสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนี้ไม่มีใครเคยออกจากหุบเขานี้ไป ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ผู้คนจากหุบเขายาสวรรค์ไม่สามารถออกจากหุบเขานี้ได้ เมื่อพวกเขาไปสู่โลกบูโบราณพวกเขาจะตาย บทที่ 3448 ไม่มีใครทราบสาเหตุ แต่กลุ่มคนหนุ่มสาวบางกลุ่มพยายามออกจากหุบเขายา และสุดท้ายก็กลายเป็นศพอยู่ที่ทางแยกของหุบเขายาสวรรค์ ด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงต้องการออกจากหุบเขายาน้อยลงเรื่อยๆ เพราะไม่เคยมีใครออกไปได้สำเร็จ คนอื่นๆ ต่างรู้สึกว่าเรื่องนี้แปลกมาก จึงไม่มีใครกล้าออกไปอีก ยิ่งไปกว่านั้นหุบเขายาแห่งนี้ดูเหมือนจะถูกควบคุมอย่างลับๆ โดยพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งควบคุมจำนวนผู้คนในหุบเขาคนชราบางคนที่ไม่สามารถขึ้นไปเก็บสมุนไพรในภูเขาได้อีกต่อไป ก็จะตายอย่างลึกลับ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่คือคนหนุ่มสาวและวัยกลางคนที่ยังสามารถเก็บสมุนไพรได้ คนเก่าแก่ที่สุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้คนในหุบเขายาสวรรค์มักจะใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัว กังวลว่าวันหนึ่งพวกเขาจะไม่สามารถเข้าไปในภูเขาเพื่อเก็บสมุนไพรได้ เนื่องจากอุบัติเหตุ หรือพวกเขาอาจตายอย่างลึกลับ สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือหลังจากผ่านไปหลายปี และหลายชั่วอายุคน ก็ไม่มีใครทราบสาเหตุ หยางเฉินก็ตกใจมากเช่นกัน แต่เขาตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่ามีคนต้องการให้ผู้คนในหุบเขายาสวรรค์ปลูกสมุนไพรสำหรับตนเอง โดยบอกว่าพวกเขากำลังซื้อมัน แต่หินอาถรรพ์ที่พวกเขาให้มานั้นมีค่าน้อยมาก และทั้งหมดก็เป็นหินอาถรรพ์คุณภาพต่ำและไร้ค่าในโลกบูโบราณ ในโลกบูโบราณสิ่งของนั้นเด็กๆ อาจจะดูถูกด้วยซ้ำ แต่เป็นเรื่องยากมากสำหรับผู้คนในหุบเขายาสวรรค์ที่จะได้มันมา พวกเขาต้องทำงานหนักเพื่อเก็บสมุนไพรจำนวนมากเพื่อแลกกับมัน ในสายตาของผู้คนในหุบเขาหินอาถรรพ์ระดับต่ำสุดนั้น เปรียบเสมือนสมบัติจากโลกมนุษย์ พวกมันมีค่าอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่พวกเขาใฝ่ฝันอยากได้มา เพราะถ้าพวกเขาไม่มีหินอาถรรพ์ที่จะแลกเปลี่ยนเป็นอาหาร ชะตากรรมของพวกเขาคงเป็นความตาย ดังนั้นผู้คนในหุบเขายาสวรรค์จึงทำงานหนักในการรวบรวมสมุนไพรจากรุ่นสู่รุ่น หยางเฉินเดาว่าคนที่ควบคุมหุบเขายาเบื้องหลังน่าจะเป็นคนที่ซื้อวัตถุดิบยา เพื่อให้ได้สมุนไพรล้ำค่าจำนวนมาก พวกเขาจึงข่มเหงผู้คนใจดีและเรียบง่ายในหุบเขายาโดยเจตนา ผู้คนในหุบเขาเป็นแรงงานอิสระที่ไม่อิสระเลย ซึ่งเทียบเท่ากับทาสของพวกเขา ยิ่งกว่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนในหุบเขายาออกไปไหน ผู้คนเหล่านั้นจึงฆ่าผู้ที่ต้องการออกจากหุบเขายาอย่างลับๆ ด้วยความแข็งแกร่งของคนเหล่านั้นในโลกบูโบราณ มันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะกำจัดมนุษย์ที่ไม่มีอาวุธ ซึ่งไม่มีทักษะบูให้หายไปในหุบเขายา เมื่อเทียบกับผู้คนในหุบเขายาผู้แข็งแกร่งในโลกบูโบราณนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากสิ่งที่หลิวอยู่เยี่ยนพูดหยางเฉินสัมผัสได้ว่าต่อหน้าผู้คนจากหุบเขายาสวรรค์ คนเหล่านั้นจากโลกบูโบราณนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง ไม่มีใครกล้าต่อต้าน เพราะการต่อต้านจะนำไปสู่ความตายเท่านั้น บางคนยังถือว่าผู้ที่อยู่ในโลกบูโบราณเป็นเทพเจ้าอีกด้วย หยางเฉินก็เข้าใจได้เช่นกันว่า คนพวกนั้นมีพลังมหาศาลมาก และผู้คนในหุบเขายา หากต้องการมีชีวิตรอด ก็ต้องพึ่งพาคนพวกนั้น อย่างไรก็ตามผู้คนที่น่าสงสารและใจดีในหุบเขายาเหล่านี้ได้ใช้ชีวิตมาหลายชั่วอายุคน โดยไม่เคยเข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขายังมองว่าศัตรูที่ควบคุมพวกเขาเป็นผู้มีพระคุณของพวกเขา และเมื่อใดก็ตามที่พวกเขานำสมุนไพรมาแลกกับหินอาถรรพ์ระดับต่ำ พวกเขาก็รู้สึกว่าตนเองได้รับอะไรมากมาย เดิมทีหยางเฉินคิดว่าหุบเขายาสวรรค์แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เหมือนสวรรค์และต้องมีผู้ทรงพลังมากมาย ฝึกฝนอยู่ที่นี่ แต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าสถานที่นี้จะเหมือนกับนรกบนดินไม่มีอะไรมากกว่านี้